ธนาคารแห่งประเทศไทยครับมีการย้ำถึงเงื่อนไขนะครับประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ไร้สาขานะครับคำนึงถึงประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจการเงินไทย ความเสี่ยงต่อเสถียรภาพระบบการเงิน คาดการว่าคาดกลางนะครับคาดว่ากลางปี 68 เนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อ ผู้ที่ได้รับความเห็นชอบให้จัดตั้ง Virtual Bank ครับ นายสมชายเลิศลาภวศินผู้ช่วยผู้ว่าการ สายนโยบายสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงความคืบหน้าการขออนุญาตจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank ว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้เปิดให้ผู้ที่สนใจ สามารถยื่นคำขออนุญาตประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ไร้สาขามายังธนาคารแห่งประเทศไทยจนถึงวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปิดรับคำขอแล้ว โดยมีผู้ยื่นคำขอจำนวนทั้งสิ้น 5 รายด้วยกันครับ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็จะพิจารณาคุณสมบัติ ศักยภาพ และก็ความสามารถที่จะประกอบธุรกิจ Virtual Bank ของผู้ขออนุญาตให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงการคลังนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการ และก็เงื่อนไขในการขอใบอนุญาต และการออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาที่เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2567 โดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจการเงินไทยโดยรวม และความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบการเงิน ก่อนที่จะเสนอรายชื่อผู้ที่สมควรได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาต่อไปครับ
คาดการณ์นะคะว่าจะสามารถประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้มีการจัดตั้ง Virtual Bank นะคะภายในกลางปี 2568 โดยผู้ที่ได้รับความเห็นชอบนะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อม เพื่อให้สามารถเปิดดำเนินธุรกิจได้ภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่รัฐมนตรีให้ความเห็นชอบนั่นเองค่ะ